ชมสาวสวยครับ ผ่านมาระยะทางหนึ่งครับโอ้โหครับ สาวสวย ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม โบอีสานวันนี้ครับ มาเที่ยวครับ ที่อิสราเอลครับล่องแพ ครับพายเรือครับผม บรรยากาศที่อิสราเอลณตอนนี้ครับผม นะครับ มาเที่ยวไอ้ทัวร์ครับรถบัสมีเพื่อน เป็นฟิลิปปินส์ครับซะส่วนมากครับ นะครับ คนไทยมีอยู่ 4-5 คนครับนี่ครับที่อมรวัฒน์ครับคนไทยครับ
กำลังจะไปครับเนี่ยกำลังจะไปกับเพื่อนอยู่พายเรือเนี่ยอันนี้ไปแผนกแข่งพายเรือ
แฮก ครับซิล พิชาครับผม มีคนไทยอยู่5 คนครับผมมาเที่ยวน้ำ
หาคนนี่แหละของแท้เรา
ฟิลิปปินส์ครับผม ฟิลิปปินส์หลายครับหลายสิบคนครับ บรรยากาศตอนนี้ครับที่อิสราเอลครับ เข้าคิวไอ้ซื้อ บัตรครับ
นี่ไปพายอยู่มองนี้เพิ่นนั่นเลย
พายเรือ
กันเนี่ย
ครับผมกับฟังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับผม บรรยากาศ
ขาไปอ่าน
ผมจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูครับผมครับ อันนี้บ่แม่นคนไทยนะครับสองคน ฮัลโหลสวัสดี ฮัลโหลสวัสดี แล้วต่ำโคกไม่เกินพวกเรา <laughs> นี่ครับ ทีมคาราวานครับ มาด้วยกันครับ
ตามมาเลยครับตามมาเลย
โอเค เอาพิธีกรอมรวัฒน์ครับผม
ตามมาครับนี่กำลังจะพาไปเที่ยวเลยครับเนี่ย
ครับ ไปเที่ยวไสเนาะ
นี่กำลังจะลงไปลองแพนี่ครับ
ลองแพเนาะ
ครับมีแพอยู่ข้างล่างครับ
ขี่ได้จักคนครับแพลำหนึ่งครับ
แล้วลำหนึ่งกี่ได้หาคนแต่เพิ่นว่า เอาคนไปน้ำกันบอกคนในเพิ่นหามือพาย
ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับไอ้
ตอนนี้กำลังรอลงรอคิวที่ไป
โอ้ฮะ
ขึ้นแพ
ครับผม คิดว่าแม่น้ำน่าจะเป็นแบบใดครับไอ้
แม่น้ำก็
เป็นร่องแพะคลองน้ำบ่ธรรมดา
น้ำลงมาจากภูเขา
อ๋อ
เป็นการลงคือลองแกงแหละ
ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ลองแกงบ่แห้ง
ครับผม
น้ำ
ครับผมอมรวัฒน์มาจากไหนครับ
ไปเป็นล่องแกงไงข้างล่างนี่ครับ
ครับผม
น่าจะเป็นน้ำแกง
รู้สึกจังไดครับมาอ้ายมาเมื่อนี้ครับ
โอ้ยรู้สึกตื่นเต้นครับได้มาเปิดหูเปิดตาคนไทยเอามานํกันหาคนครับ
ที่ คนไทยเขามีจักคนได้ หาคน นอกนั้น
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์เบิด
ยกนั้นฟิลิปปินส์เบิดครับ
อาจจะฟังเขาเจ้าบ่เข้าใจเนาะ
ฟังเพิ่นบ่ค่อยฮู้เรื่องปานใด
ครับ อยากเข้ากันได้เสมอครับผม ได้ครับ เดี๋ยวพักแค่นี้ก่อนเดี๋ยวบันลงไปเดี๋ยวจะถ่ายต่อครับผม
ถ่ายต่อลงถ่ายต่อ มองมีที่เสียเพิ่นนะครับเนี่ย
ครับผม
กำลังเนี่ยลงมานี่
ครับผม
มองท่องเที่ยวเพิ่นครับเนี่ย
ครับ
ก็มีเพิ่นเสียไว้บริการ
ครับ ครับ ตามไปครับผม อมรวัฒน์ครับผม
ตามมาเลยครับ
อมรวัฒน์อีสานครับ นะครับบรรยากาศประมาณนี้ครับมาเช่าชุดก่อนครับ
กำลังนั่งนะครับ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นก็ดีมาอ่านมองอธิบาย
ครับครับผม ครับประตูเข้าครับ
כולם לשבת בבקשה.
มานั่งมานั่ง บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับสถานที่ที่เราจะลงครับ นะครับ ว้าว บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ
Ay, hindi ba na, sebet ka na naman eh. Sebet ka naman.
ทุกคนเตรียมครับ
הברידג' הזה, הגשר הזה, סימן שהתקרבנו למפל.
Okay, it's near to the rock, to the thing that you will fall, to the
ครับกำลัง
במפל תתיישב על קרקעית הסירה, על הרצפה של הסירה.
Okay, you need to sit on the floor of the boat.
ขึ้น
בסירה 4, 5 או 6 אנשים, מקסימום.
ขึ้นก้อนดิน
4, 5 או 6. אחרי המפל ברבע שעה הסתיים המסלול.
ตอนนี้ครับเลือกชุดครับผมกับฟิลรับไปแล้วครับผมหนึ่งชุด
เปียกวะ
ใส่ชุดครับผม
เปียกเขากับเปียกเดียวเนาะ
โอ้ก็มีแต่ผู้มักสีเขียวเถอะ
สีเดียวกันเนาะ สีเขียวครับสีเขียว
สีเขียวแง่ชุดบ่
เจ้าสีนี่ก็ได้วะ มันสีหน่อยโหดแล้วดิ บรรยากาศในตอนนี้ครับ กำลังเข้าคิวกันครับ
Akad, kami.
ครับและตอนนี้ครับลงน้ำแล้วครับผม ครับบรรยากาศณตอนนี้ครับผม ครับ ถางให้เจ้าเนี่ยตัวถางล้ำทางหลังดู
ไปเองเนี่ย
เตี้ย ครับพอยวัดวัด โคโซ
ไอ้นี่อันเขามันขึ้นอยู่ทั้งอันแพ้แล้วครับนี่
เออแพ้นะเออมาแพ้อยู่
แพ้ยางครับแพ้ยางครับเนี่ยมันแพ้ยางมาหรอ
สามคน
แพ้ยางมาครับเนี่ย ครับทั้ง
ระวังไปต่ำมันข้างหลังนะเอาดีๆนะ
เก็บมากับแกง มากูไปเที่ยว
โอ้ยมือไพ่ครับผมเอา ชมสาวสวยครับผ่านมาระยะทางหนึ่งครับโอ้โหครับ สาวสวย ครับก็จะประมาณนี้ครับ จ๊ะเอ๋
Wow, nice view.
มาเจอกันอีกแล้วครับผมตอนนี้ครับ ไม่ทิ้งกันครับผม ครับทีมงานพวกเราครับ เฮียของพวกเรามีกี่ลำครับเฮีย เฮียอง เฮียองเรือเรามีกี่ลำเนี่ยทีมเรา <laughs> 8-9 ลำครับผม ครับประมาณนี้ครับผม สนุกดีครับ ไม่กล้าลงรอยครับไม่มั่นใจว่าลึกไม่ลึก อยากไปว่ายเล่นนี่ครับ
ปัดหัวทางนั้น
<laughs> ครับ ลำที่ตกเรือเมื่อกี้นะครับ